Youpik คว้ารางวัลแอปโซเชียลคอมเมิร์ซแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขาแคมเปญอินฟลูเอนเซอร์ จากประเทศสิงคโปร์ และเปิดตัวผู้บริหารคนใหม่ของ Youpik สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพี่ลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ มาแสดงความยินดีกับแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ ที่ได้รับรางวัลแอปแห่งเอเชียนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวแอปของ Youpik เนี่ยนะครับเขาก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถนะครับ สมัครเข้ามาเป็น member นะครับ มีทั้งระบบ Pre-order ระบบ dropship นะครับ รีวิวสินค้า ทำ Affiliate ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เขาได้รับมานะครับ เพราะว่าเขาเขาบอกว่ามีการช็อปมีการแชร์นะครับ แล้วก็สร้างรายได้เนี่ยนะครับ ต่อเดือนก็คือมากถึงนะครับ สี่ล้านบาทต่อเดือนทีเดียว นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจดจดจ้องจ้องมองมองเล็งๆนะครับว่า วันนี้อย่ารอช้านะครับ เพราะว่า Youpik เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณ หนึ่ง ปีนิดๆนะครับ ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ ยังเป็นช่วงที่ดีอยู่ นะครับ ถามว่า จะเทียบเท่ากับแพลตฟอร์มใหญ่ๆได้ไหม อย่างเช่น lazada ได้ไหม อย่างเช่น ตัวของ Shopee ได้ไหม อันนี้ต้องดูกันในระยะยาวๆ เพราะว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมีการทำงานที่แตกต่างกัน อย่าง Youpik เนี่ยเราสมัครมาเป็น member นะครับ เราสามารถแชร์สินค้าออกไปเราได้รับค่าคอมมิชชั่น แต่ในแพลตฟอร์มใหญ่ๆ อย่างพวก lazada หรือว่า Shopee เนี่ยเรามีหน้าที่คือเข้าไปช็อป เราเข้าไปซื้อ แล้วเราก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นคืนกลับมา มันก็คือไม่ได้เงินคืนกลับมา แต่มีประเด็นอย่างนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชันของ Youpik เนี่ยนะครับ มันเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครือของ lazada ในเครือของ lazada ก็คือแจ็คมาเป็นเจ้าของถ้าถามผมนะ พูดกันแบบง่ายๆก็คือแจ็คมาเป็นผู้บริหาร แล้วก็ ตอนนี้แจ็คมาเองเนี่ยก็เปลี่ยนทีมนะครับ ผู้บริหาร เปลี่ยนผู้บริหารเนาะไม่ใช่เปลี่ยนทีม เปลี่ยนผู้บริหาร Youpik เป็นคนใหม่นะครับคือเป็นเด็กเชนนะครับ ทีนี้นะครับเด็กเชนเนี่ยเขาคือใครนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูนิดนึงเด็กเชนเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้บริหารคนใหม่นะครับของ Youpik ภายใต้การสนับสนุนนะครับ เงินทุนจากนะ Electronic World Trade Platform หรือชื่อย่อก็คือ อี ดับเบิลยู ที พี นะครับ Electronic Platform นะครับ การค้าโลกซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยผลักดันผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางให้มีศักยภาพในการก้าวสู่ตลาดโลกและมีความสามารถในการแข่งขันกับธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับ ได้เท่าเทียมกัน นะครับ โดยนะครับ อี ดับเบิลยู ที พี เนี่ยนะครับก่อตั้งโดยใครครับนี่ครับแจ็คมาเห็นไหม แจ็คมา นะครับ ผู้ก่อตั้ง Alibaba Group นะครับด้วยประสบการณ์ทำงานอันกว้างขวางนะครับด้าน social commerce ของเทคเชนนะครับในประเทศจีนกว่า สิบ ปีนะครับก็เลย ถูกผลักดันให้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะครับในใน ตัวของ Youpik นั่นแปลว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับ Youpik อาจจะไม่ได้มีแค่ในไทย นะครับอาจจะมีไปทั่วโลก มีไปทั่วโลกนั่นแปลว่าคุณก็สามารถทำธุรกิจระดับโลกกับ Youpik ได้และ Youpik เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานอย่างที่บอกไปคือปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยเข้าไปจดจดจ้องจ้องไปส่องไปดูไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกไปครับทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีระบบการบริหารการจ่ายค่าคอมมิชชั่นซึ่ง ผมเองเนี่ยเห็นมาทุกๆแพลตฟอร์มเพราะว่าผมทำมาหมดทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับอย่างเช่นขายตรงผมก็ทำมาเนาะนะครับในส่วนของตัวสินค้าที่เป็นซิงเกิลอ่ะผมก็ทำมาอ่ะแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม social commerce ผมก็ทำมาผมมีความรู้สึกว่าทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ย แทบจะไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของการจ่ายเงินหรือว่าการ มีแผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นเพราะทุกทุกแผนการจ่ายเงินต้องมีการคือเราไปทำตลาดเนี่ยเหมือนอา Youpik เนี่ยเขาก็เหมือนจ้างเราไปทำตลาด สินค้าแต่ Youpik เนี่ยเป็นแค่ตัวกลางระหว่างเรา นะครับกับเจ้าของร้าน และเรากับ ลูกค้า เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าจ่ายเงินจ่ายเงินให้กับร้านค้า อ่ะลูกค้าได้สินค้าเราได้รับค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยเออมันก็น่าสนใจดีนะเราอย่าพยายามไปมองว่าเอ้ยแล้วมีมีหลายๆท่านบอกว่าจำเป็นไหมในในการที่ทำ Youpik แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง ไปแนะนำคนให้มาสมัครไหมจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแนะไม่ไม่จำเป็นต้องแนะนำให้ใครใครมาสมัคร ก็ได้นะครับ คือวันนี้หน้าที่ของเราคือเราแชร์สินค้าไป เพื่อนซื้อสินค้าเพื่อนซื้อสินค้าเสร็จนะครับ เขาก็ได้รับสินค้าอ่ะถ้าเขาอยากได้รับโปรโมชั่นเขาก็สมัครมาเป็น member อย่างเงี้ย นะครับเขาก็สามารถทำได้เช่นกันอ่ะถ้าเกิดเขาอยากมีรายได้เพิ่มอ่ะเขาอยากจะไปแชร์สินค้าเขาอยากจะเอาสินค้าใน Youpik ไปขายเขาก็ต้องสมัครมาเป็น member ถูกต้องไหมครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มาสมัครเป็น member เขาแชร์ออกไปเขาก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอ่าเขาก็จะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของการสมัครทีนี้ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาดูว่าตอนนี้ณวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยนะฮะมันมีโปรโมชั่นก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็น member ได้อะเดี๋ยวเข้ามาดูในแอปพลิเคชันกันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับเราก็เข้ามาในแอปพลิเคชันของ Youpik กันเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วอยากจะรู้ว่าแอปพลิเคชันมันเป็นยังไงมันเล่นได้ไหมอะไรยังไงนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ทำการใช้มือถือนะครับแล้วก็เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเสร็จแล้วก็เอามือถือของคุณเนี่ยนะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับตัวของ Youpik เองเนี่ยเขาก็จะมีคูปองส่วนลดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยทันทีสามสิบบาทอ่ะลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที่เป็นลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นนะครับลองเล่น อ่ะนะครับลองเล่นดู ทีนี้ในแอปพลิเคชันของ Youpik เนี่ยนะครับในในวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับสมัครเป็น member นะครับเพื่อสร้างรายได้หารายได้หรือที่เรารู้จักกันกับคำง่ายๆก็คือ การเป็น Youpikker นั่นเองนะครับเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราก็เข้ามาที่เมนูนี้กันนะครับอ่ะคลิกเข้าไป อันนี้ก็คือเราสมัครเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสมัครวันนี้เราได้รับคูปองสามสิบบาท เราเอาคูปองมารับมาเป็นส่วนลดได้เลยนะครับเหลือสองร้อยหกสิบเก้าบาทเห็นไหมสองร้อยหกสิบเก้าบาทกับการแลกเป็นอ่าแลกตัวเราเองเนี่ยให้เราตัวเราเองเนี่ยเป็น member แบบ วี ไอ พี หรือเป็น Youpikker เพื่อเอาสินค้าใน Youpik เนี่ยไปขายไปแคไปแชร์ไปโพสต์ในสื่อโซเชียลได้ทุก ได้ทุกสื่อได้ทุกสื่ออะนะครับลองดูตรงนี้ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกแชร์ลองจิ้มเข้าไป พอเราจิ้มเข้าไปเห็นไหมครับพอเราเป็น member เนี่ยพอเราเป็น member เขาจะมีลิงก์มี คิว อาร์ code มีนู่นนี่นั่นให้เราเนี่ยเลือกแชร์ได้เลย เราก็เลือกแชร์ออกไปในสื่อโซเชียลหรือแพลตฟอร์มที่เราต้องการได้เลยเห็นไหมครับไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องมานั่งทำลิงก์เองทำนู่นทำนี่ทำนั่นเองนะครับแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แลกกับการที่เราได้เป็น member ขายสินค้าได้มากกว่าหนึ่งล้านรายการเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะครับผมมองว่าคุ้มเนี่ยมันจะมีสินค้าตอนนี้สินค้าแบรนด์ที่เขามาทำโปรก็คือเป็นของตัวสินค้าเป็นของเดตตอลนะครับเป็นของเดตตอล นะเห็นไหมเดตตอลก็เป็นสินค้าแบรนด์ที่เรารู้จักนะครับใช้สินค้าแบรนด์ใช้สินค้าแล้วเราได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยอันนี้คือผมมองว่าเยี่ยมเลยทีเดียว ถูกต้องไหมครับเยี่ยมเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกสินค้าราคาสี่เก้าเก้าสินค้าคอมมิชชั่นคูณสองอย่างเช่นสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็น basic ทั่วไปก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทแต่อย่างผมตัวนี้ผมเป็น Ultimate Youpikker ใช่ไหมครับก็คือจะเป็นตำแหน่งสูงสุดของของเขาผมก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงหน่อยสองร้อย เก้าสิบบาทอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นสินค้าตัวอื่นล่ะสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ rate ตรงนี้นะครับเป็นสินค้ากลุ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับอ่ะสินค้าที่เป็นเรทราคาสูงๆนะเดี๋ยวดูนะครับ ผมก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ยสองร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็อยู่ในในจุดที่อยู่ตรงนี้ได้เช่นกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราสามารถที่จะเลือกขายสินค้าเราเลือกแชร์สินค้าเนี่ยได้เยอะแยะมากมายทีนี้เนี่ยสินค้าที่อยู่ในในนี้นะครับ ในส่วนของ Youpik เนี่ยผมอยากให้เพื่อนย้อนออกมาตรงนี้นิดนึงนะครับให้มาดูในส่วนของแบรนด์ นะครับแบรนด์สินค้าแบรนด์สินค้าเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายทีนี้จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสินค้าแบรนด์นะครับก็คือเป็นสินค้าเนี่ย ที่ที่เรารู้จักกันแน่นอนอย่างตอนนี้มีพรพรเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ มีอะไรอีกล่ะมีละอ่า มีในส่วนของเอ่อ L'Oreal นะครับมี Garnier มี ด็อกเตอร์ Jill นะครับก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนี้เพื่อนๆก็โหลดแอปพลิเคชันแล้วลองเข้ามาเล่นได้ไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ได้มีข้อผูกมัดมันก็เหมือนเราโหลด Shopee โหลด lazada มานั่นเองแล้วเราก็ลบทิ้งไปถ้าเราไม่ไม่โอเคเราไม่สนใจแล้วเราก็ลบทิ้งไป นะครับสินค้ากระแสมีเยอะมากเนี่ยอย่างรองเท้าคู่นี้เนี่ยนะครับที่ที่เราเห็นกันเนี่ยมีเพื่อนๆเอามายิง ad กันเพียบเลยเห็นไหมครับราคาขายอยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองครับ บางบางครั้งเนี่ยช่วงจัดโปรนะช่วงจัดโปรเนี่ยเหลืออยู่ไม่ถึงหลักร้อยครับอ่าเหลือไม่รองเท้าคู่นี้แล้วผมซื้อมาใส่แล้ว นะครับซื้อมาใส่แล้วเบาสบายมากมากเลยทีเดียว นะครับนะเนี่ยมันก็จะมีสินค้าเยอะแยะให้เราได้เลือกทำคือเขาก็จะมีแคมเปญทีนี้เนี่ยแคมเปญเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเยอะมากนะครับดูตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแคมเปญเขาก็จะมาจัดแคมเปญอย่างเงี้ยให้เราทุกวันอ่าอย่างตรงเนี้ยแคมเปญ ฉลองเป็นแคมเปญฉลองการได้รับรางวัลแอปแห่งเอเชียเห็นไหมครับมันก็จะมี มันก็จะมีคูปองมาให้เราเก็บด้วยนะครับเราก็เก็บคูปองเอาไปซื้อสินค้าได้เอาไปช็อปสินค้าได้รับส่วนลดได้เห็นไหมครับสินค้ามันก็จะมีเยอะแยะมากมาย มันจะมีสินค้าสองเก้าเก้าอ่าสินค้าโปรสินค้า item แนะนำ สินค้าที่ มีคนอยากซื้ออยากขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีสินค้าแล้วก็มันจะมีโปรแต่ละแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีโปรของมันนะครับที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยอย่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เนี่ยมันจะมีโปร ซื้อมือถือเห็นไหมครับนี่เป็นมือถือ ห้าจี เห็นไหมอ่าเป็น ทีวี ห้าสิบห้า นิ้วราคา แปดพัน กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่าสินค้ากลุ่มพวกนี้ก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับอ่ามีโล่มีอะไรเห็นไหมครับเนี่ยสินค้าแบรนด์ดัง นะครับ ก็จะมีเนี่ยเห็นไหม พี แอนด์ จี มีเอาเลอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมีแจกทองมีแจกสินค้าพรีเมียมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกล่ะโอ้เยอะแยะมากมายนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูมีสินค้าส่งฟรีด้วยนะครับ อ่า มีสินค้าส่งฟรีเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีสินค้าให้เราเลือกสินค้าต่ำกว่า เก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ยเราเลือกขายได้นะครับเราอาจจะ คือหลายๆท่านกลัวไอ้สินค้าบางตัวเป็นสินค้า ราคาอาจจะสูงไหมนะครับผมแนะนำอย่างนี้เวลาเราเข้ามาทำตลาดเนี่ยให้เราเข้ามาดูในช่วงของสินค้าที่มันมีโปรมีการจัดโปรเนี่ยเห็นไหมผมเชื่อว่าพอมันมีการจัดโปรมันจะจะจะถูกแล้วก็ซื้อสินค้าหลายๆชิ้นครับมันจะถูกเพราะว่าสินค้าบางรายการเนี่ยเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านค้าเดียวกันก็ถูกจัดส่งออกไปในในที่ที่เดียวกัน อันนี้ก็คือในเรื่องของการที่เราจะมาเลือกดูสินค้า ในที่นี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราเนี่ยนะครับจะขายได้ไหมการจะขายได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับอ่าตรงนี้นะผมจิ อย่างตอนนี้นะครับเนี่ยอ่ะ อย่างเมื่อตอนสิบโมงเนี่ยก็มีทีมงานเนี่ยขายของได้ ก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยขายของได้อยู่ทุกวันขายของได้อยู่ตลอดนะครับอันนี้ยังเป็นของเมื่อวานอย่างเงี้ย ก็จะมีเพื่อนๆขายของได้เขาขายของได้เราได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเราเป็น ซี พี อ่ะง่ายๆครับ พอเราสมัครเสร็จเราไปโพสต์ต่อเพื่อนเราซื้อสินค้าซื้อสินค้าเสร็จแล้วเขาเองอยากอยากจะสร้างรายได้เพิ่มเขาก็มาสมัครเป็น member กับเรา พอเขาสมัครเป็น member กับเราเขาไปขายสินค้าเราก็อ่ะในเมื่อเราเป็นผู้ ให้โอกาสเขาในการสร้างรายได้บริษัทก็เลยอ่ะให้ผลตอบแทนเราอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นในมุมแบบนี้ถ้าถามผมนะผมมองว่าเอ้ยมันก็เป็นในมุมแบบนี้อีกอย่างหนึ่งมันเป็นในเครือของ lazada ผมมองว่าเอ้ยยังไงอยู่ในเครือของ lazada ยังไงมันก็ปลอดภัยอ่ะ เออมันไงมันก็ปลอดภัยอ่ะ lazada ก็คงไม่ไม่มากระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆถูกต้องไหมครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็น นะครับ เมื่อเราขายสินค้าได้อะไรได้เนี่ยนะครับ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับคอมมิชชั่นมันก็จะวิ่งเข้ามาประมาณแบบนี้ทุกวันนะครับอันนี้ก็คือรายได้อย่างตอนนี้ผมเป็น Ultimate Youpikker และและอ่าคอมมิชชั่นผมเนี่ยก็อาจจะสูงกว่าหลายๆท่านนิดนึงนะครับแต่หลายๆท่านไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป Youpik เพิ่งเปิดตัวได้แค่ปีนิดๆปีกว่าๆเองนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสเติบโตได้อีกยาวไกล สมัยก่อนที่ สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอ่า lazada แล้วก็ Shopee เนี่ยเปิดตัวขึ้น เอาง่ายๆถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วอยู่ไปอีกสักยี่สิบปีเนี่ย ผมมองว่า เรายังมีโอกาส ที่จะทำเงินกับแอปพลิเคชันตัวนี้ได้อีกเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น คิดมากคิดน้อย คิดเหมือนกันครับแต่ลงมือทำทำเยอะๆเรียนรู้จากจากสิ่งที่ผมสอนเรียนรู้จากสิ่งที่ผมบอกผมเชื่อว่าทุกท่านจะสามารถที่จะทำเงินแล้วก็ทำงานกับมันได้นะครับทำเงินทำงานกับมันได้อยากจะฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านตอนนี้ก็จดจดต้องจ้องแล้วก็ยังส่องยังเล็งยังมองเอ้ยจะทำดีไม่ทำดีกลัวจังวันนี้นะครับคุณใช้เงินเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ผมไม่เคยแนะนำให้ใครเวลามีโปรอะไรเนี่ยที่มันแบบคุ้มเนี่ยผมแนะนำให้ทุกท่านตลอดนะครับเพราะว่า อยากให้เอามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เพราะว่าโควิดอยู่อย่างนี้ โควิดยังอยู่กับเรายาวนานครับ อีกอีกหลายปีดีดักนะครับ แล้วก็จะต้องเกิดภาวะอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เลือกทางเลือกเพื่อจะสร้างรายได้ เราอาจจะกลัว ทุกคนกลัวครับ ไม่มีใครไม่กลัวผมก็กลัว แต่วันนี้เรามัวแต่กลัว เราก็จะอดตายนะครับ เรากลัวเราอดตาย เราไม่ได้ทำอะไร เราก็อดตายนะครับ ฝากไว้สำหรับแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการการันตีนะครับ เพราะวันนี้เขาคว้ารางวัลแอป นะครับ แอป Social Commerce แห่งปีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คุณเองกำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ และขายสินค้าได้เยอะแยะมากมายที่สุดนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ ท่านใดที่อยากจะเริ่มต้นก็ สมัครและทักทายกันเข้ามานะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้ก่อนจะจบและจากกันไปก็ฝากเพื่อช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้เพื่อเป็นทางเลือกและทางออกให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาสและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไร เพื่อนๆจะได้ ลองเข้ามาดู มีทักษะเทคนิคอะไรลองเข้ามาดูและเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวท่านเองได้นะครับโอเคแล้วเจอกันในวันต่อไปสวัสดีครับ